ทำไมฉันถึงควร
เอ๊ะอะไร
เอ๊ะ อะไร
ฉันปฏิเสธเขาเท่านั้น คำสั่งแต่
ลูดิต ตอนนี้คุณเพิ่ง
นี่เขาจะเสียสละข้าเป็นเครื่องบูชาได้อีกเหรอ
ทำไมคุณ
อะไร คุณไม่สามารถวางมือฉันได้
ตอนนี้ ปฏิบัติตามฉัน
อย่างที่คาดไว้ เขาเป็นคนผิวเผิน
ฉันมีเรื่องจะแจ้งให้คุณทราบ ฉันไม่สามารถพูดถึงพวกเขาในห้องนี้ได้ หลังจากสูญเสียสิทธิ์ในการสืบราชบัลลังก์เจ้าหญิงอวัญญาดูอัน จึงเลือกเส้นทางนี้เป็นทางเลือกที่สองของเธอ หลายคนที่นี่กำลังมองหาที่จะสร้างชื่อให้ตัวเอง ดังนั้นจักรพรรดิจึงไม่สามารถแจ้งให้พวกเขาทราบถึงข้อบกพร่องใดๆ
กว่าจะคิดว่าฉันใช้เวลาถึง20 ปีกว่าจะรู้ว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นพ่อแบบไหน แม้ว่าฉันจะไม่อยากทำตามคำสั่งของเขา
ได้โปรดมาทางนี้
ถ้าต้องการค้นหาว่าทำไมทัศนคติของแต่ละคนจึงเปลี่ยนไป เพราะงั้นฉันจะสามารถจัดการกับมันได้อย่างเหมาะสม โอ้ ปวดขาซ้าย ฉันมักจะมีปัญหาในการเดินด้วยขาข้างนี้ แต่มันเป็นเช่นนี้เพราะฉันนอนลงนานเกินไปหรือเปล่า
เราจะช่วย
ฉันไม่เป็นไร
ไปกันเถอะปฏิบัติตามฉัน
อธิบายมา คุณคิดว่าใครเป็นนายของคุณ
นั่นไม่ใช่เรื่องที่ฉันควรจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพียงแค่มุ่งเน้นไปที่การเดินทันที เอ๊ะ คนนั้นคือ
เอ๊ะ
แบนเน็ตนักบวชชั้นสูง
เลนดิตสูงส่ง
ในระหว่างพิธีบวงสรวง เขาเป็นคนเดียวที่จ้องมองฉันด้วยสายตาแห่งความเมตตา เขาอาจเป็นคนเดียวที่มีความสุขจริงๆที่ฉันอาศัยอยู่
รีบมาทางนี้
เอ๊ะ
เนื่องจากสภาพที่อ่อนแอของคุณ คุณจะเกร็งร่างกายหากคุณยืนนานเกินไป ทุกคนออกไป จริงหรือที่มนุษย์เป็นหนึ่งเดียว
เขากำลังพูดถึงอะไร
มันเป็นสิ่งที่แน่นอน ไม่มีความเป็นไปได้แม้แต่น้อยที่เขาจะไม่ใช่พระเจ้าโบราณ ไม่แม้แต่เศษเสี้ยวของข้อสงสัย ใช่ ไม่มีเศษเสี้ยวของความน่าสงสัยเลยแม้แต่น้อย เป็นไปไม่ได้ เทพโบราณที่ถูกอัญเชิญทั้งหมดจะลงมาหลังจากกินเลือดของเครื่องสังเวยที่มีชีวิตเท่านั้น แต่ลูดิตคือ ลูดิตไม่ได้รับบาดเจ็บ นั่นฉันยังสงสัยพิธีบวงสรวงก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และผู้ชายคนนั้นคือคนที่เราทุกคนรอคอย แต่คุณไม่ได้ยินสิ่งที่เขาพูดหลังจากนั้น เขาพูดอย่างชัดเจนว่าเขาจะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของจักรพรรดิ บทบาทของเทพเจ้าที่ถูกอัญเชิญคือการรับฟังความปรารถนาของผู้อัญเชิญ มีความแตกต่างระหว่างความปรารถนาและคำขอ ยิ่งไปกว่านั้น เขายังคงแสดงความปรารถนาดีต่อเจ้าหญิงรูดิต แม้ว่าการเสียสละจะไม่ได้รับการเติมเต็มอย่างถูกต้องก็ตาม สิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเราเหรอ
สถานการณ์กำลังดำเนินไปอย่างแปลกประหลาดมาก
แล้วเราจะจัดพิธีอีกครั้งได้อย่างไร และคราวนี้เราใช้พระเจ้าโบราณที่จัดการได้ง่ายกว่า
พระราชาของฉัน ฉันได้ระบุไว้อย่างชัดเจนก่อนหน้านี้ ฉันปฏิเสธที่จะเป็นผู้เสียสละอีกครั้ง
ลูดิตนี่คน ถ้าฉันต้องการ ฉันจะเฆี่ยนคุณจนตายและโยนเข้าไปในห้องใต้ดินโดยไม่รู้ตัว คุณต้องขอบคุณสำหรับการพิจารณาของฉัน ที่คุณได้รับอนุญาตให้ปกป้องพินิจของคุณจนจบ
หากคุณต้องการที่จะเสนอให้ฉันเป็นเครื่องสังเวยอีกครั้ง ฉันไม่กล้าคิดจะเปิดเผยสิ่งนี้ในระหว่างพิธีแรก แต่สิ่งที่แตกต่างกันในขณะนี้ ฉันไม่ต้องมีชีวิตอยู่อีกต่อไปด้วยสิ่งใด ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเปิดเผยว่าเซเลน่าเป็นผู้เสียสละที่ดีกว่าฉัน
นั่นคือสิ่งที่คุณควรพูดกับพ่อของคุณเหรอ
คุณกำลังพยายามเสียสละเลือดของคุณเพียงเพราะคุณต้องการเป็นเลือดตัวเองหรือเปล่า มันก็ไม่ต่างจากคุณทำกับฉัน
คุณ ผู้หญิงเลวคนนี้เป็นลูกสาวของฉัน ฟาบาท เจ้าหญิงลูดิตจะตายถ้าคุณทำต่อไป คุณรู้ไหมว่าฉันต้องทนทุกข์เพราะคุณมากแค่ไหน คุณรู้หรือไม่ว่ามากแค่ไหน ต้องผ่านไปให้ได้คุณพิการและเกิดเป็นผู้หญิงที่ไม่บริสุทธิ์ ยอมรับว่าเป็นเจ้าหญิง แล้วการโน้มน้าวใจทั้งหมดที่ฉันต้องทำถึงขุนนาง
ฉันไม่เคยต้องการที่จะเป็นเจ้าหญิง
ทำไมคุณไม่เชื่อฟังคำสั่งของฉัน ทำไมคุณถึงต้องสู้กับตอนนี้เพียงเพื่อทำให้สิ่งที่ยาก
ทำไมตอนนี้คุณพูด พ่อ สิ่งที่แปลกคือทำไมฉันถึงไม่กบฏจนถึงตอนนี้ ฉันเป็นคนโง่จากนั้นเพียงความปรารถนาของขวัญชิ้นเล็กของความรักของคุณ
ตา ดวงตาคู่นั้น มีบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหลังจากพิธี อย่างไรก็ตาม มหาปุโรหิตหนุ่มผู้ถูกกำหนดไม่ให้เข้าร่วมพิธี ดยุคอาวายาผู้ปรารถนาบัลลังก์ที่เป็นของฉัน และแม่ผู้ต่ำต้อยของลูดิต ไม่มีอะไรที่ไม่สิ้นสุดไปตามทางของฉัน และสิ่งที่อ่อนแออย่างคุณไม่สามารถกลายเป็นข้อยกเว้นได้ ทั้งหมดนั่นคืออะไร ใช่ อะไร ทั้งหมดที่ฉันถาม มีไว้เพื่อให้คุณนำคนที่ปลุกฉัน